สิ่งที่ จะเป็นข่าวหรือจะเป็นหนังสือพิมพ์ก็แนะนำแต่สิ่งที่บ้านเราจนๆ หรือที่มาทำสิ่งไม่ดีในญี่ปุ่น นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราอยากจะทำอะไรสักอย่าง เอ๊ะ สมัยนั้นเรา ทำอะไรที่เป็นสื่อที่ให้คนญี่ปุ่นนะคะได้รู้จัก ก็เลยมาคิดเรื่องของอาหารนี่นะคะ เพราะว่าคืออาหารเนี่ย ถ้าเราทำได้รสชาติดีอร่อย ก็จะทำให้ คนญี่ปุ่น ได้รู้จักอาหารไทย จะได้ไปเมืองไทยนะคะค่ะ ก็คือเริ่มต้นมาจากตรงนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพิมพ์ใจมัตสึโมโตะนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารไทยสาขาคิงซิโจ คือดิฉันมีเปิดอยู่ 3 สาขานะคะมีเปิดอยู่ที่ชินยูกุ แล้วที่นี่เป็นคิงซิโจ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่นาริตะ ในอีออนช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะคะ มาตั้งแต่ปี 1976 นะคะ เดือนพฤษภา ก็ครั้งแรกมาเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ สมัยนั้นยังไม่มีร้านอาหารไทยที่ไหนอะค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเริ่มต้นจากที่ว่า ใจอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อ เรียกว่าเพื่อคนรุ่นหลัง 1 2 เพื่อ ตอบแทนประเทศไทยนะคะ เพราะประเทศไทยเนี่ย มีสิ่งดีๆ เยอะมาก ยกตัวอย่างถ้าอาหารไทย มันก็สมัยนั้นก็ยังไม่รู้จักนะคะว่าครัวไทยคำว่าครัวไทยครัวโลก เพราะว่ามันตั้งเกือบ50 ปีแล้วนะคะ ค่ะ ฉะนั้นก็เลยมาช่วงหลังถึงจะอ้อเขานำมาว่าครัวไทยครัวโลกคำนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่าโอเคมากๆเลยนะคะ อาหารไทย ถ้าเราทำเราต้องทำให้รสชาติเป็นไทยแท้นะคะดังนั้นน่ะในญี่ปุ่นน่ะ ถ้าบอกว่าไปดูหลายๆร้านน่ะมีร้านของเราเองที่เราทำมีเรียกว่ารสชาติที่กลมกล่อมก็คือมีเผ็ดหวาน เปรี้ยวเค็มนะคะมันต้องมีออกทุกรสชาตินะคะอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของแก้วใจ นะคะ ที่ว่า ในร้านอาหารเองไม่ว่าจะเป็นกุ๊กจะเป็นคนเสิร์ฟคนไทยหมดเลยค่ะคือเดิมทีเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วนะคะเรียนตรงๆว่า ก็ชอบชิม ชอบทำแต่ด้วยมีสิ่งหนึ่งนะคะก็ส่วนใหญ่จะไปชิมที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เพราะว่าเป็น คือเนื่องจากว่าที่วัดปากน้ำภาษีเจริญน่ะมีโรงครัว นะคะอย่างสูตรก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ย จะมาจากวัดนะคะ ไม่ได้ไปเอาสูตรที่อื่นและอีกอย่างหนึ่งก็เลยคิดว่าในญี่ปุ่นเองก็ไม่มีใครแนะนำเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเยอะขนาดนี้นะคะมาตอนหลังเนี่ยเราก็จะมีเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวที่เมืองไทยยกมาอยู่ที่นี่เลยค่ะคือคนญี่ปุ่นน่ะตอนนี้คือเป็นหลักเนี่ยเขาก็จะมีส่วนใหญ่จะแนะนำผัดกะเพรา ผัดไทยนะคะ แกงเขียวหวานนะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เป็นหลักเลยแม้กระทั่ง ช่วงนี้ระยะหลังเนี่ย ในกลุ่ม 7-Eleven พวกนี้นะคะหรือจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเขาก็จะมาเรียนรู้กับเราคือเอกลักษณ์ของอาหารไทยเราอ่ะมันต้องเข้มข้นอยู่แล้วเสร็จแล้วเราเขาทานกับข้าว ฉะนั้นทานกับข้าวเวลาข้าวคลุกไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้รสชาติอ่อนลงนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ย เราเป็นเจ้าของ เราต้องเรียนรู้ รสชาติก่อน ฉะนั้นตอนนี้เรามีโรงเรียนเวลาสอนแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นหรือจะสอนคนไทยบอกว่าสิ่งแรกที่จะมาเรียน เขาจะต้องเรียนต้องรู้ว่าอันนี้เค็มจากน้ำปลาหรือเค็มจากเกลือ ถ้าเปรี้ยวเปรี้ยวจากมะนาวหรือเปรี้ยวจากน้ำส้มนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ว่าเราต้องสอนให้เขารู้จักเรื่องรสชาติก่อน คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างร้านอื่นๆน่ะเขาจะลดจัดจ้านลงไป แต่ของเราเนี่ยเราไม่ลดนะคะเพียงแต่ว่าจะมีว่า อาจจะว่า ลดเผ็ดลงมาอีกนิดนึงเพราะตัวเผ็ดเนี่ยเราสามารถให้เติมพริกน้ำปลาได้ใช่ไหมคะฉะนั้นแต่ส่วนอื่นนี่เราจัดจ้านหมดเลยไม่ว่าจะเปิดเมืองไทยจะเปิดที่ไหนที่ในต่างประเทศก็แล้วแต่ให้คงความเอกลักษณ์ของไทยนะคะแล้วเราจะอยู่ได้ ก็สมัยก่อนนะคะสมัยก่อนที่มีประมาณต้องบอกว่าเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้ว มี คนที่มาเปิดร้านอาหารไทยแข่งกับเรา เขาบอกว่าเราอะทำรสจัดมากเดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้หรอก นะแต่
กินไม่ได้อะไรอย่าง
ใช่แต่สุดท้ายเขาไปก่อนเนาะฮะเขาไม่อยู่แล้วค่ะ เราก็คิดว่า เราก็พยายามเน้นของตัวอาหารไทยแล้วก็ให้ทุกคนที่ว่าพอเขาไปเที่ยวเมืองไทย หรือจะอยู่ในญี่ปุ่นเขาก็สามารถทานได้เหมือนที่ไปประเทศไทยนะคะ ตอนนี้คือถือว่าตัวผัดกะเพราขายดี แล้วตอนนี้เราก็พยายามแนะนำยกตัวอย่างข้าวคลุกกะปิ นะคะ ก็แนะนำ คือส่วนใหญ่เนี่ยจะทำตัวที่ว่าใน1ปีเราก็ควรที่จะออกเมนูใหม่สักครั้งหนึ่ง
มากน้อยขนาดไหนแล้วคะครอบคลุมเมนูหลักๆของอาหารไทยเราขนาด
คือ ในร้านอาหารเนี่ยตอนนี้เราเปิดอยู่ตอนนี้เหลืออยู่3สาขานะคะ3สาขาเนี่ยเมนูแต่ละสาขาเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า100ค่ะเกิน100อยู่แล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ ค่ะ
โอ้เยอะมาก
ค่ะ คืออาหารไทยของเราก็คือถือว่าเป็นเบสิกที่เขาทานได้ ไม่ถึงขนาด
เป็นราคา
แพงเกิน
อยู่ในชีวิตประจำวันเขาอยู่
ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่เพราะว่าคืออย่างสมมติว่า
ใช่ไหมคะ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาทานได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะคือเรียกว่าเป็นปกติที่เขารับได้ณตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราขายตัวอาหารที่เป็นร้านน่ะนะคะก็อยู่ที่950เยน คือ1,000 เยนให้ก็มีตังทอนอ่ะ หรืออาจจะเขา คือแล้วก็มีแถมกาแฟให้อย่างเงี้ยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยในญี่ปุ่นน่ะถ้ามื้อกลางวันน่ะ ทานเกิน1,000ก็ จะลำบาก ก็อยู่ที่ไม่เกิน1,000 เยน นะคะถ้ามื้อกลางวันนะคะ เราจะขายเป็น3เซตมี3เซตนะคะมี3เซตให้เลือก เราก็จะไม่ขาย à la carte ถ้าขาย à la carte นี่มันช้าและอีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าสั่งมา หรือว่าเป็นกรณีพิเศษเขาจะมีงานเลี้ยงอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วธรรมดานี่ส่วนใหญ่เขาจะ ขายเป็นอาหารกลางวัน แต่ว่าอาหารกลางวันนี่ก็เป็นยอดที่ขายไม่เลวเลย เฉพาะอาหารกลางวันก็ถือว่าเขาเลี้ยงตัวได้ เนี่ยค่ะก็ถือว่าแก้วใจของเราเนี่ยก็ถือว่ายิ่งช่วงโควิดนะคะเข้าไปเมืองไทยไม่ได้ แน่นทุกร้านเลย ขายดี คืออย่างนี้ค่ะบังเอิญว่าที่บริษัท ใช้ชื่อ PK สยาม เป็นผู้นำเข้าวัตถุดิบเข้ามา พวกผักผลไม้ด้วยที่เรา ขายอยู่ในตามที่ในร้านอาหารของเราแล้วณเวลานี้เราก็ทำส่งพวกที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย ค่ะ ค่ะ มันก็เป็นจุดที่ว่า ร้านของเราเอง ถ้า เมนูตัวไหน ที่จำเป็นต้องมาจากเมืองไทยเราก็จะส่งขึ้นมาให้ต่างหากค่ะ ค่ะ ไม่ว่า มะนาวนี่เราก็ใช้มะนาวไทยนะคะมะนาวไทยเนี่ย ที่ ฤดูกาลเวลามะนาวเนี่ยเราใช้ให้บีบแล้วชำแช่แข็งเข้ามา เพราะมะนาวสดนี่มันจะเข้าไม่ได้ นะคะ
ค่ะ
พริกขี้หนูสดก็เข้าไม่ได้ ฉะนั้นน่ะพวกนี้เราก็เอาไปทำแช่แข็งหมดเลยทำ frozen หมดคืออาหารไทยเนี่ย เรารักด้วย ใจรักก็เลยคิดว่าเราจะต้องพัฒนาเรื่องกลิ่นนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะค่ะมีเรื่องกลิ่นนะคะแล้วก็เรื่องคือหนึ่งเรื่องรสชาตินะคะอันนี้เป็นหลักใหญ่ๆที่สิ่งสำคัญนะคะก็เลยพัฒนาไปเรื่อยๆก็เลยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจากบ้านเราอ่ะเดี๋ยวนี้เราทำเป็น เรียกว่าเป็นของ frozen มาดีกว่าไปอบแห้งค่ะเพราะว่าอย่างบางสมัยก่อนน่ะนะคะบางคนก็ไปใช้อบแห้งใช่ไหมอบแห้งนี่ไม่ดีค่ะสู้ frozen ไม่ได้ คือจะไปประเทศไหนก็แล้วแต่ ใช้เป็น frozen ไปแล้วเข้าได้ทุกประเทศทั่วโลกนะคะของ frozen นี่เข้าได้หมดเลย นะคะค่ะ แล้วอันนี้เนี่ยเอาไปใช้จะไม่ผิดหวังค่ะ ของเหมือนถึงที่เราถ้าเราไปใช้ของ frozen แล้วเนี่ย จะเป็นรสชาติเหมือนไทยหมดเลย เรามีโรงเรียนด้วย มาเรียนรู้ ค่ะมีโรงเรียนด้วยแล้วที่โรงเรียนก็เชิญอาจารย์ที่สวนดุสิตมาอยู่กับเราจนอาจารย์ตอนนี้ลาออกแล้วนะคะให้มาอยู่ที่นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยมีคิดสูตรขึ้นมา ให้ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ พร้อมที่จะมาซื้อสูตรกับเรา นะคะค่ะ ฉะนั้นน่ะเราก็ตอนช่วงระยะหลังเนี่ยเราคิดว่าจะต้องเผยแผ่ไปให้กว้างขึ้นทั่วประเทศญี่ปุ่นให้คนทานได้นะคะตรงจุดนี้เราก็เลยคิดว่าตอนนี้เราจะต้องมาคิดสูตรขึ้นมาแล้วเราต้องผลิตให้ไปเข้าไมโครเวฟแล้วก็ทานได้เลยอันนี้เป็น step ต่อไปยินดีถ้าอยากจะเข้ามาประเทศญี่ปุ่นแนะนำได้หมดเลยค่ะนะคะคือยินดีนะคะคือหนึ่งการเปิดร้านอาหารไทยนะคะคือเราต้องเรียกว่าคือความยุ่งยากมีอะไรบ้างนะคะอันนี้เนี่ยแบ่งปันได้ค่ะอ๋อในญี่ปุ่นเองณทุกวันทุกวันนะคะจะมีโอกาสมากขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนต่างชาติก็มาอยู่ที่นี่เยอะเพราะญี่ปุ่นขาดแรงงานใช่ไหมคะขาดแรงงานเนี่ยเขาก็จะมีคนเวียดนามเข้ามา แล้วต่อไปก็จะมีคนไทยเข้ามา คือเดี๋ยวนี้ในคนญี่ปุ่นเองเขาขาดแรงงานฉะนั้นเขาจะต้องเอาคนต่างชาติเข้ามาอยู่แล้วฉะนั้นอ่ะพอคนต่างชาติเข้ามาก็ทานเรื่องของอาหารที่รสจัดรสเผ็ดขึ้นมามากขึ้นฉะนั้นมันมีโอกาสเป็นโอกาสนะคะจากที่สมัยก่อนที่ว่าเป็นโควิดเดี๋ยวนี้โควิดมันหายไปแล้วก็คิดว่าจากนี้ไปน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะถ้ามีอะไรยินดีค่ะที่จะให้คำแนะนำได้นะคะเพราะว่าคือในอาหารไทยเองนั้นน่ะถามว่ายุ่งยากไหมมันก็มีทั้งยุ่งยากด้วยหรืออาจจะไม่ยุ่งยากเพราะเราทุกอย่างเรากำหนดได้นะคะกำหนดได้เราเรียนรู้ได้นะคะไม่ยุ่งยากมากขนาดที่ว่าทำไม่ได้
ไม่เจออุปสรรคใดๆบ้างเลยเหรอในการ
อุปสรรค
ทำ
คืออย่างนี้
ร้านอาหารไทย
อุปสรรคมีแต่เราก็ต้องทำใจนะคะคืออุปสรรคก็เรื่องคนใช่ไหมคะอย่างเรื่องคนเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคเพราะยกตัวอย่างว่าการที่เราทำกุ๊กคนหนึ่งขึ้นมาหรือจะทำเรียกว่าคนเสิร์ฟคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็อาจจะต้องมีปัญหาถูกดึงไปหรืออะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเราเองนะคะเราก็พยายามว่าให้โอกาสให้ความเมตตาที่ดีที่สุดแล้วก็ตอนนี้อันนี้เรื่องของการที่จะอยู่กับเราหรือไม่อยู่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะตอนนี้ในญี่ปุ่นเองกฎหมายญี่ปุ่นสามารถที่จะนำกุ๊กเข้ามานะคะนำคนเสิร์ฟอาหารขึ้นมาได้นะคะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นน่ะเปิดกว้างเปิดเรื่องของอะไรง่ายง่ายขึ้นหน่อยนะคะฉะนั้นเนี่ยถือว่าถ้าคนไทยเราอยากจะมาทำธุรกิจที่นี่มาได้ค่ะนะคะมาได้เลยไม่เหมือนบ้านเรา
มาปรึกษาคุณกิฟก็ได้ใช่ไหมคะมาขอคำแนะนำคุณกิฟได้ใช่ไหมคะ
ถ้าประเทศไทย ใช่คือประเทศไทยเนี่ยเวลาการที่เข้าไปลงทุนทำอะไรก็ยังต้องมี51 49ญี่ปุ่นไม่ต้องค่ะคนไทย 100% ก็สามารถที่จะเข้ามาลงทุนได้นะคะค่ะ
ว้าวดีจังเลย
ค่ะ ค่ะขออย่างเดียว
มันเป็นโอกาสที่น่าสนใจ
ถ้าเรามีเงินสดที่จะกำเงินไปลงทุนที่ในญี่ปุ่นได้ค่ะแต่ก็ต้องดูพันธมิตรให้ดีๆนะคะไม่ใช่ว่าไปเลยแล้วถ้าไปถึงถ้าเกิดเจอคนที่มันไม่จริงใจก็จะลำบากเหมือนกันนะคะ ตอนหลังนี้ก็ 14 ปีก็มีไปก่อตั้งบริษัทที่เมืองไทย แต่ก่อตั้งบริษัทที่เมืองไทยเราก็พยายามสื่อสอนเกษตรกรที่เมืองไทยนะคะให้รู้จักคิดต้นทุน ให้รู้จักปลูกอะไรแล้วขายได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะไปถ่ายทอดนะคะ เพราะว่าอายุก็เยอะแล้วค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะถ่ายทอดให้รู้ให้เข้าใจกันเท่านั้นนะคะก็คือสิ่งที่ว่าไม่มีใครทราบแต่ว่าตัวเราเรารู้ดีแก่ใจเรานะคะ มีข้อที่หนึ่งก็สร้างวัดไทยแห่งแรกที่ได้ถวายหลวงพ่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์และหลวงพ่อวัดปากน้ำ ภาษีเจริญนะคะ เราได้สร้างวัดไทยแล้วก็ได้ขอเรียกว่าขอพระราชาธรรมที่ได้พระราชทานขอพปรสกประดิษฐ์ที่หน้าอุโบสถนะคะมีได้สร้างเรียกว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเพื่อให้คนไทยเรานะคะได้มีโอกาสมากราบไหว้หลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ แล้วก็มาปฏิบัติ เรื่องของกิจกรรมปฏิบัติ การ ของหลวงพ่อนะคะ อันนี้หนึ่งข้ออีกข้อหนึ่งได้มีโอกาส เป็นผู้บุกเบิก นำข้าวไทยมาประเทศญี่ปุ่น นะคะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ ก็คิดว่าเราได้เอาข้าวไทยของเราได้มา ในญี่ปุ่นให้ร้านอาหารไทยทุกๆร้านที่ทานข้าวหอมนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้ก็คือตัวเองก็คือ ภูมิใจตัวเองนะคะ <laughs> ภูมิใจเล็กๆน้อยๆตัวเองค่ะก็คือสิ่งเหล่านี้เราก็พยายามคิดว่าเราอยากจะ ทำความดีเพื่อถวายพ่อหลวงคืออยากจะทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้ น้องๆคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะที่ให้เขาสืบสานต่อว่าเราต้องรักชาติรักประเทศไทยแล้วคือสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือสมัยก่อนนะคะก็นึกถึงพ่อหลวงอยู่ตลอดเวลา ว่าท่านสร้างหลายๆอย่างกับที่เมืองไทยไว้เยอะ แล้วทำไมเราไม่ไปสานต่ออะไรสักนิดนึงก็เลยเนี่ยต้องบอกว่าก็เลยเนี่ยพยายามทำในสิ่งที่ทุกวันนี้ที่ทำอยู่ก็เพราะทำตามพ่อหลวงนะคะ